สวัสดีครับวันนี้ก็มาดูคลิปที่ต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ เพื่อให้ชิ้นงานของเราเนี่ย เสร็จสมบูรณ์นะครับเราก็มาทำต่อกันนะครับ เจอกันอีกแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ เราก็มาดูนะครับที่แบบเราก่อนนะครับว่า เราจะทำตัวไหนก่อนดีนะครับ ดูที่แบบนะครับ ดูที่แบบของเรานะครับ ตอนนี้นะครับเราทำขึ้นรูปพวกนี้ได้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ เรามาทำตัวด้านในนี้กันดีกว่านะครับ ขั้นแรกนะครับผมจะทำตัวสล็อตตรงนี้นะครับสล็อตยาว นะครับ แล้วก็มาเจาะนะครับวงกลมสองวงนะครับอ่ะเริ่มกันเลยนะครับ นะครับทีนี้เราจะทำสล็อตนะครับที่ด้านบนของชิ้นงานของเรานะครับเราก็คลิกเลือกเลยครับเลือกที่ผิวนะครับเหมือนเคยคลิกเลือกก็เกิดเป็นพื้นสีน้ำเงินขึ้นมานะครับแล้วก็ คลิกที่เมนู Sketch นะครับแล้วก็ Create Sketch นะครับแล้วก็ Control เจ็ดนะครับเอ้ยขอโทษที <laughs> Control แปดนะครับเพื่อให้อยู่ในรูปของ สองมิตินะครับแล้วก็คลิกไปที่ พื้นสีเทาหนึ่งครั้งนะครับเพื่อให้ ชิ้นงานมัน สีน้ำเงินมันหายไปนะครับทีนี้เรามาดูตัวสล็อตนะครับสล็อตของเรานะครับ นะครับการทำสล็อตนะครับก็คือคำสั่งตรงนี้นะครับ นะครับ Style slot นะครับคลิกหนึ่งครั้งนะฮะ สล็อตก็จะมีอยู่หลายแบบให้เราเลือกนะครับมีทั้งสล็อตแบบตรงนะครับแบบจุดต่างๆนะครับเราเลือกอันแรกก่อนนะครับ สล็อตของเราเนี่ยตามแบบของเรามันจะอยู่ร่วมศูนย์กับส่วนโค้งนะครับเราก็จะเอาเมาส์มาแตะนะครับที่ส่วนโค้งนะครับเสร็จปุ๊บมันก็จะเกิดจุดศูนย์กลางขึ้นมาที่ร่วมศูนย์กันนะครับแล้วก็ขยับเมาส์มาที่จุดศูนย์กลางแล้วก็คลิกไว้หนึ่งครั้งนะครับ นะครับเสร็จแล้วก็ขยับสล็อตมานะครับให้เกิดเป็น เส้น center ขึ้นมานะครับในแนวของเส้นตรงครับแล้วก็คลิกอีกหนึ่งครั้งความยาวเท่าไหร่ก็ได้นะครับ คลิกหนึ่งครั้งเสร็จแล้วนะครับ ก็ขยับเมาส์มาด้านล่างด้านบนก็ได้นะครับแล้วแต่นะครับ ให้เกิดเป็นรูปสล็อตขึ้นมานะครับเสร็จแล้วก็คลิกวางอีกหนึ่งครั้งครับ เห็นไหมครับเราก็จะได้สเก็ตของสล็อตขึ้นมานะครับพอเราได้สเก็ตสล็อตขึ้นมาเราก็มาดูแบบของเราครับว่าสล็อตมันมีความยาวเท่าไหร่นะครับก็มีความยาว สี่สิบสี่ มิลนะครับรัศมีของมันก็คือหกนะครับเราก็ไปแก้ไขนะครับโดยใช้คำสั่ง Smart Dimension นะครับ คลิกนะครับคลิกที่เส้นนะครับของสล็อตเลยก็ได้นะฮะ เราคลิกวางนะครับแล้วก็พิมพ์เข้าไปครับสี่สิบสี่ Enter นะครับเสร็จปุ๊บก็ คลิกส่วนโค้งนะครับ อาร์ หก นะฮะ อาร์ หก นะครับกด Enter นะครับสล็อตเรา พอเราแก้ไขความยาวนะครับสล็อตของเราจะยาวไปในฝั่ง ของ ด้าน ความยาวที่เพิ่มขึ้นนะครับจะไปฝั่งด้านซ้ายมือนะครับแต่ตรงจุดเริ่มต้นที่เราคลิกวางสล็อตนะครับก็คือจุดศูนย์กลางที่มันร่วมกันมันจะไม่ขยับนะครับโปรแกรมมันจะถูกล็อกไว้นะครับนะครับโดยล็อกไว้นะครับ coincident กันไว้นะครับโดยตำแหน่งที่เรา คลิกวางครั้งแรกนะครับนี่คือตัวสล็อตของเราเสร็จเรียบร้อยนะครับเสร็จเรียบร้อยสล็อตของเรานะครับแล้วก็ exit sketch นะครับ แล้วก็นะครับ คลิกที่ เมนู Feature ครับ แล้วก็ทำให้เป็นสามมิติครับ Control เจ็ด นะครับ เสร็จแล้วจะตัดสล็อตก็คำสั่งเดิมครับ Extrude Cut ครับ คลิกหนึ่งครั้งนะครับก็จะตัดสล็อตให้เรานะฮะ นะครับพอเสร็จเรียบร้อยก็ เครื่องหมายถูกครับความยาวเท่าไหร่ก็ได้นะครับขอให้มันทะลุ นะครับก็จะสล็อตก็จะขึ้นมานะครับ สล็อตก็จะขึ้นมาโชว์ขึ้นมาให้เราเห็น นะครับนะฮะสล็อตก็จะโชว์ขึ้นมาให้เราเห็น นะครับ ซึ่งนะครับ ตัวนี้นะครับก็จะโชว์ให้เราเห็นว่าเราสล็อตมาเท่าไหร่นะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับพอกลับไปดูแบบงานของเรานะครับ กลับไปดูแบบงานของเรานะครับ ดูแบบงานนะเห็นไหมฮะมันจะมีความห่าง นะฮะ มีความห่างของ ของสล็อตกับวงกลมนะฮะ ซึ่งนะครับ ทีนี้เราจะมาดูกัน ขั้นแรกที่เราสร้างตัว สเก็ตรูปตัว L นะครับ เราใส่ขนาดเข้าไปผิดนะครับเราจะมาแก้ขนาดความยาวเพื่อให้ความยาวมันเพิ่มขึ้นทำยังไงครับมาดูนะครับขั้นตอนต่อไป นะครับ ทีนี้นะครับ ความยาวชิ้นงานของเรานะครับ มันสั้นไปนะครับพอสล็อตเราโผล่ยาวมาขนาดนี้แหละนะครับเรากำหนดขนาดผิดพลาดไปในในในสเก็ตแรกในคลิปแรกนะครับ เรามาดูแบบของเราอีกทีนะฮะ เห็นไหมครับครั้งแรกเรา ใส่ไปแปดสิบแปดนะครับแต่เรายังไม่ได้เพิ่มอะไรเข้าไปครับ ก็คือ อตัว รัศมีของส่วนโค้ง นะครับเราใส่แค่แปดสิบแปดฉะนั้นนะครับความยาวทั้งหมดนะครับ ตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นทั้งหมดหนึ่งร้อยสองมิลนะครับแปดสิบแปดบวกสิบสี่ นะครับ นะครับแปดสิบแปดบวกกับสิบสี่นะครับหนึ่งร้อยสองมิล นะครับ เรามาแก้ไขกันนะครับ ก็ แก้ไขโดยวิธีนะครับ เราคลิกไปที่เมนูแถบ แถบฝั่งซ้ายมือของหน้าจอของเรานะครับ ก็จะมี ตั้งแต่อันแรกที่เราทำงานเลยนะครับ อันที่สองที่สามที่สี่นะครับ ขั้นตอน step นะครับ เราคลิกที่ step แรกเพราะเราผิดที่ step แรกใช่ไหมครับ คลิกไปหนึ่งครั้งนะฮะ มันก็จะเลื่อนขึ้นมา แต่นะครับตรงนี้นะครับ พอคลิกเสร็จปุ๊บนะครับ เราคลิกขวาอีกหนึ่งครั้งนะฮะ คลิกขวาหนึ่งครั้ง ก็จะเกิดไอคอนขึ้นมานะครับ รูปร่างขึ้นมาหลายๆตัวนะครับ ตัวแรกนะครับก็คือ edit feature นะครับ ถ้าเราผิด ใน ตัวเมนู feature เราสามารถ edit ได้นะครับ แก้ไขได้นะครับ แต่เราผิดที่ sketch นะครับ เราก็เข้ามาแก้ไข edit sketch นะครับ คลิกหนึ่งครั้ง นะครับ เห็นไหมครับ ตัวนี้ก็จะแก้ไขได้นะครับ เราก็ดับเบิลคลิกไปที่เลขที่ แปดสิบแปด ของเรานี่แหละ นะครับ เลข แปดสิบแปด ของเราแก้ไขใหม่ นะครับ มาดูนะครับว่าขนาดเท่าไหร่แน่จริงเราดูอีกทีหนึ่งนะฮะ ดูแบบอีกทีหนึ่ง นะครับ ตัวนี้ อาร์ สิบสี่ บวกเพิ่มเข้าไปนะครับ ก็ นะครับ แปดสิบแปด นะครับ แปดสิบแปด บวกนะครับ สิบสี่ แล้วกด enter เลยครับ นะครับ ความยาวก็จะเพิ่มเป็น หนึ่งร้อยสอง มิลนะครับ ความยาวเพิ่มเสร็จปุ๊บเราก็ คลิกเครื่องหมายถูกนะครับ เสร็จแล้วก็ exit sketch ครับ นะครับ ชิ้นงานของเราก็จะถูกแก้ไข นะครับ และเพิ่มเติมขึ้นมานะครับ นะครับ นะครับ เสร็จเรียบร้อยก็จะได้ออกมาตามตามแบบงานของเรานะครับ และขั้นตอนถัดไปนะครับ เราก็จะมาเจาะรูนะครับ สองรูนี้กันนะครับ ก็เริ่มเลยนะครับ คลิกเลือกที่ผิวนะครับ คลิกเลือกที่ผิวด้านบนชิ้นงาน นะครับ เสร็จแล้วก็สเก็ตนะครับ แล้วก็ create sketch นะครับ นะครับ กด Control แปด นะครับ เพื่อให้อยู่ในรูปของสองมิตินะครับ แล้วก็คลิกไปที่พื้นสีเทานะครับ ให้ สีน้ำเงินมันหายไปนะครับ เสร็จแล้วเราก็มาสร้างวงกลมนะครับ นะครับ สองวงนะครับ ตรงไหนก็ได้นะฮะ ตรงไหนก็ได้ ไม่ต้องไปเชื่อมกับจุดศูนย์กลางหรืออะไรเลยนะครับ เพราะมันไม่ ไม่ ไม่ได้เชื่อมอยู่จุดศูนย์กลางนะครับ เราจะกำหนดขนาดให้มันทีหลังนะครับ แล้วก็คลิกวางไปเลยฮะ คลิกวางไปเลย ครับ คลิกวาง ตรงไหนในผิวของงานของเราตรงไหนก็ได้นะครับ เสร็จแล้วก็มาดูนะครับว่าขนาดของเรามันเป็นเท่าไหร่นะครับ diameter ของวงกลมก็คือ สิบสอง มิลนะครับ ห่างจากขอบผิวของงานตรงนี้ ยี่สิบ มิลนะครับ ก็ไปแก้ไขนะครับ Smart Dimension นะครับ diameter สิบสอง มิลก็แก้เข้าไปนะครับ พิมพ์เข้าไปนะครับ ตรงนี้ก็ สิบสอง มิลนะครับ แก้เข้าไปนะครับมาดูแบบอีกทีนึงนะครับ ความยาวจาก ขอบเนี่ยกับศูนย์กลางของวงกลมนะครับยี่สิบมิลแล้วก็ขอบนี้เข้ามาหาจุดศูนย์กลางของวงกลมสิบสองมิลนะครับก็ไปแก้ไขนะครับ จากขอบ ของชิ้นงานนะครับคลิกไปที่เส้นของวงกลมเลยนะครับเอาเมาส์คลิกที่เส้นวงกลมเลยนะครับมันจะจับจุดศูนย์กลางนะครับตรงนี้ยี่สิบมิลนะครับ เสร็จแล้วก็ขอบนี้นะครับขอบด้านล่างชิ้นงานกับเส้นของวงกลมนะครับ ตรงนี้สิบสองมิล นะครับ ด้านบนก็ทำเช่นเดียวกันนะครับ คลิกใส่เส้นนะครับคลิกใส่เส้นนะครับดึงออกมาคลิกวางแล้วก็แก้ขนาด นะครับ คลิกที่เส้นนะครับ ดึงออกมาแก้ขนาดนะครับสิบสอง นะครับเมื่อได้ขนาดตามแบบนะครับเสร็จแล้วเราก็ exit sketch ครับ นะครับแล้วก็ feature ครับเมนู feature นะครับ แล้วก็ control เจ็ดนะครับ นะครับผมให้อยู่ในรูปสามมิตินะครับแล้วก็ extrude cut ครับ นะครับแล้วก็เครื่องหมายถูก นะครับก็จะ เจาะเป็นวงกลมสองวงชิ้นงานของเรานะครับซึ่งนะฮะโปรแกรมก็สามารถที่จะ edit แบบที่เราเขียนผิดพลาดได้นะครับ นะครับก็ฝากกดติดตามนะครับเหลืออีก คลิปหนึ่งนะฮะชิ้นงานของเราก็จะจบลงนะครับผมจะตัดประมาณคลิปละสิบนาทีนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้คุณครูนะครับที่ประสบปัญหา นะครับโควิดนะครับ สิบเก้า นะครับที่ตอนนี้โรงเรียนยังปิดเทอมอยู่เพื่อให้นักศึกษาได้เรียนรู้นะครับก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ครับผมขอบคุณครับ